แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานแอดมินหนูน้อยเจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชมขายขี้หน้าคักเนาะท่านผู้ชมเมื่อวานนี่แหม ฮานอยมาร่วมแอดมินหนูน้อย กราบขอโทษพ่อแม่พี่น้อง สมาชิกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้เลขมาอยู่ท่านผู้ชมในวินเจาะบ่แตกมาคู่เดียว เจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นมาอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าเจาะบ่แตก เอาท่านผู้ชมเอาใหม่ ทางเลขมาแบบนี้ท่านผู้ชม มันบ่หลุด มันบ่หลุดเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามันมาหน่อยคู่ท่านผู้ชม ย้ำเด้อท่านผู้ชมได้แล้วคือหยุด ได้แล้วคือหยุดนะคะสำหรับฮานอยมัดรวม ตั้งแต่ฮานอยมัดรวมหลุดมา ช่วงนี้กินยากเนาะท่านผู้ชม ไปออก หุ่นหมดเลยพ่อมาหอดฮานอย เข้ารอบเดียวตายท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม เข้ารอบเดียวสามรอบตายท่านผู้ชมขาดทุนย่อยยับมาว่านี่กราบขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สมาชิกทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อสู่ต่อท่านผู้ชม สำหรับแนวทางรอบกาชาดพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะเอาฮานอยตารางนี้ไปแทง หนูน้อยว่าอย่าฝ่าวลงเด้อค่ะเด้อเพราะว่ารอบกาชาด เลขตารางนี่มันยังบ่เข้า มันมายากท่านผู้ชม เน้นสามรอบสามหน่อยเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ หวยฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่สิบเอ็ด ทับหกหกสิบแปด มื้อนี้มีลาวนำเด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนาฮานอย เลขวิน ศูนย์หนึ่งสี่ สามห้าแปด เด่นศูนย์กับหนึ่ง เลขศูนย์ยังเด่นคือเก่าเด้อท่านผู้ชม เลขศูนย์ยังเด่นมากคือเก่า เด่นศูนย์กับหนึ่ง วิ่งรูดฟันเจาะศูนย์เด้อท่านผู้ชม มื้อนี้เด่นศูนย์มันบ่ชนประจำวันดอกท่านผู้ชม แต่ว่ามันเด่นศูนย์กับหนึ่งมันต้องมาแน่นอนหนึ่งตัว เด่นศูนย์กับหนึ่งวิ่งรูดฟันเจาะศูนย์ เด่นประจำวันท่านผู้ชม มื้อนี้เด่นประจำวันชน สี่กับแปดเด้อท่านผู้ชม สี่กับแปด สี่กับแปดรูดได้ นอกจากศูนย์กับหนึ่งสี่กับแปดรูดได้เด้อค่ะเด้อ โอ้ยท่านผู้ชมเมื่อวานขายขี้หน้าแอดมินหนูหน่อย เจาะบ่แตก จับคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สี่สาม สี่แปด สามแปด ห้าแปดและศูนย์สาม มื้อนี้ปังคือเก่าท่านผู้ชมได้เลี้ยวคือหยุดเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ทางเลขงามอยู่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เลขก็งามเด้แต่ว่ามาแค่คู่เดียว มื้อนี้เด้อท่านผู้ชม ถ้าเลขมา ศูนย์สี่ศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดสี่สาม สี่แปดท่านผู้ชมตัวเน้นเจาะ ถ้ามา ถ้าเด่นประจำวันสี่กับแปดมาเด้อท่านผู้ชมมันก็สี่ชนปัง ศูนย์สี่เลยล่ะท่านผู้ชม ศูนย์สี่กับศูนย์แปด เจาะ ติดดาวดอกจันให้ศูนย์สี่กับศูนย์แปดเด้อท่านผู้ชมเด่นศูนย์กับหนึ่งเมื่อวานนี้เด่นเก้ากับศูนย์นะคะเนาะ มื้อนี้ยังมาเด่นศูนย์ ลงในตารางอีก คิดว่าศูนย์ต้องมาแน่นอนถ้าเด่นประจำวันมาสี่กับแปด ชนปังเลยท่านผู้ชมศูนย์สี่ศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งแปดสี่โตนี่ล่ะท่านผู้ชมสี่คู่หนึ่งสองสามสี่ ก็คือโตเก่งเลยท่านผู้ชม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งแปด ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านใดที่ย่านพลาดคือมื้อวานเนาะท่านผู้ชมมื้อวานนี้ หนูน้อยเจาะบ่แตกขายขี้หน้าพ่อแม่พี่น้องสมาชิก สิบห้าคู่วินบนล่างไปกลับด้วยเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยก็ยังมั่นใจเก้าคู่นี่ท่านผู้ชมเก้าคู่ ส่วนใหญ่ มันเข้าเก้าคู่เด้อท่านผู้ชม อ่ะพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งก่อนจะ ตัดสินใจลงทุนเด้อค่ะเด้อ ต่อมาชุดสามตัว สามตัว ศูนย์หนึ่งสี่ห้าสามแปด อ่ะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แอดมินหนูน้อยเฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ